สวัสดีฮะ พบกับผมอีกแล้วนะ แนวทางเฮียจอร์ดวิเคราะห์บอลแยกเต็งเล็งกำไรนะฮะเมื่อคืนน่าเสียดายนะฮักเคนนะฮะที่ซัดไปแค่1ลูกนะฮะมองจากโอกาสแล้วเนี่ยน่าจะไหลไปมากกว่านี้นะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะคู่เมื่อคืนถือว่ายกไปนะฮะไม่มียอดเสียฮะคืนนี้เจอกันหน่อยฮะ 01:45 นะฮะเป็นคู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมเนี่ยพบกับวัตฟอร์ดนะฮะฟอร์ม 5 นัดหลังผ่านมาเนี่ยเบอร์มิงแฮมนะฮะชนะไป1เสมอ3แพ้1ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะแต่ส่วนใหญ่จะแพ้นอกบ้านนะฮะส่วนวัตฟอร์ดเนี่ยชนะ3เสมอ2ไม่มียอดเสียนะฮะส่วนสภาพความพร้อมของทั้ง2ทีมเนี่ยเบอร์มิงแฮมเก็บไป4คะแนนจาก3นัดแรกนะฮะยังไม่สามารถใช้งานแนวรับอย่างฮาร์รี่ดินและแกรี่การ์เนอร์ได้นะฮะส่วนทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดเนี่ยกวาดไปถึง7คะแนนจาก3เกมแรกนะฮะรั้งอันดับ3ของลีกแต่วันนี้เนี่ยจะไม่มีฮัสซานกามาล่านะฮะที่ติดโทษแบนหลังเจอใบแดงเกมชนะเบิร์นลี่เป็น 1-0 นะฮะนอกนั้นเนี่ยเตรียมส่งชุดเดิมนะฮะหน้าเป้าวางเซาเปโดและทอมเคฟเฟอรี่นะฮะยืนกลางรุกในระบบ 4-2-3-1 นะฮะฟอร์มโดยรวมของวัตฟอร์ดนะฮะเหนือกว่าค่อนข้างชัดฮะแต่เบอร์มิงแฮมเนี่ยเล่นเกมเหย้าได้ดีเปิดฉากด้วยชัยชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ก็คงกลับมาเล่นในบ้านด้วยความมั่นใจนะฮะส่วนทีมเยือนเนี่ยยังมีคำถามเรื่องเกมนอกบ้านนะฮะซึ่งทำได้แค่เสมอเวสต์บรอมวิชนะฮะก็คงไม่ง่ายฮะที่จะเก็บ3แต้มกลับบ้านฮะดังนั้นเนี่ยช่วงต้นซีซั่นแบบนี้ใครเป็นเจ้าถิ่นมักไม่ค่อยพลาดนะฮะกับสภาพความฟิตที่สามารถเล่นเอาใจแฟนบอลได้นะฮะแมตช์นี้ผมแนะนำให้ลองเบอร์มิงแฮมนะฮะเป็นทีมที่ตั้งรับในบ้านได้ดีเนี่ยแมตช์นี้ผมให้สูงสุดเสมอแค่ 1-1 นะฮะแนะนำให้ลองเบอร์มิงแฮมนะฮะสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะส่วนใครอยากให้คัดคู่ไหนเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้ inbox เข้ามาได้นะฮะและขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมแนวทางของผมนะฮะ